เออจูน เห็นว่าช่วงนี้แกเป็นสายรักโลก แกไม่สนใจวิศวกรรถไฟฟ้า สายรักโลกไปพิจารณาสักคนเหรอ
คนแถวเนี้ย
ชอบนะ ชอบมากเลยแหละ
ที่จูนบอกว่าชอบอะ จริงเหรอ
ชอบสิ ชอบมานานแล้วด้วย เราชอบใช้บริการรถไฟฟ้า
เมื่อกี้จูนว่าไงนะ
เราบอกว่าเราชอบความใส่ใจในการบริการของรถไฟฟ้า เราชอบความใส่ใจเพื่อนร่วมโลกด้วยกัน เราชอบความใส่ใจสิ่งแวดล้อม และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
เราใส่ใจจูนอยู่ตลอดเวลาเลยนะ หมายถึง รถไฟฟ้าใส่ใจผู้ใช้บริการอะให้สะดวกสบายประหยัดเวลา
มันก็เป็น
แล้วก็ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทุกขั้นตอนการดำเนินการด้วย ทุกครั้งหลังปฏิบัติงานการก่อสร้างจะมีการกวาดล้างทำความสะอาดพื้นผิวจราจรแล้วก็แบรีเออร์ จากนั้นก็จะมีการปิดคลุมวัสดุก่อสร้างเพื่อป้องกันฝุ่นละอองฟุ้งกระจาย ส่วนเรื่องฝุ่นละอองก็จะมีการติดตั้งเครื่องพ่นละอองน้ำเพื่อป้องกันและลดการฟุ้งกระจายของฝุ่นละอองในพื้นที่ก่อสร้าง เทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพเป็นวิธีการประหยัดพลังงานที่ยั่งยืนช่วยลดการปล่อยมลพิษและก๊าซเรือนกระจกช่วยลดความหนาแน่นของการจราจรพื้นล่างเพื่อประหยัดเวลาและพลังงาน เวลาก่อสร้างรถไฟฟ้าเราจะคำนึงถึงการเข้าถึงบริการของประชาชนที่ต้องได้รับทั้งความสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าแถบชานเมืองจะทำควบคู่ไปกับการก่อสร้างอาคารจอดรถขนาดใหญ่เพื่อให้ประชาชนในแถบชานเมืองเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองกรุงเทพได้ง่ายขึ้น เราสัญญาจะอ่อนโยนกับจูนนะ เฮ้ย คือเราหมายถึง รถไฟฟ้าสัญญาจะอ่อนโยนกับผู้ใช้บริการแล้วก็สิ่งแวดล้อมตลอดไป
ตลอดไป ตลอดไปนี่นานแค่ไหนวะเพื่อน
ก็น่าจะนานอยู่นะเพราะนาเพิ่งบอกไปนี่ว่าเทคโนโลยีอะมีประสิทธิภาพคือความยั่งยืน แหม แบบเนี้ยต้องลองทดสอบประสิทธิภาพกันหน่อยไหมล่ะ
หมายถึงรถไฟฟ้า
คนนี้แหละ
ว่า ยังไม่ได้บอกเลยว่าอยากทดสอบ
ว้ายจูนฉันไม่ได้พูดเลยให้เธอไปทดสอบอะ
เฮ้ย พบคนออกตัวแล้วหนึ่ง
ไปดีกว่า
งั้นพรุ่งนี้ เราไปหาจูนที่สถานีรถไฟฟ้าที่จูนใช้ประจำนะ เราจะรอ
Please mind the gap between train and platform.
เฮ้ยเป็นไง จูนมาหรือยัง
ริจะคลั่งรักก็อย่าถอดใจง่ายๆ
ยังไงจ๊ะ
นัดกับต้นสายไง ไปไหมไปไหม